ใครที่อยากได้สาย USB สเปคสูง เป็นสาย C2C ชาร์จเร็ว 240 วัตต์ โอนข้อมูลเร็ว 40 กิกะบิต ต่อจอสเปคเทพๆระดับ 8K ต้องสายเส้นนี้เลย Aukey Hyper Link CC 240 วัตต์
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับวันนี้มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Aukey นะครับ Aukey เป็นผู้ผลิตหัวชาร์จและสายชาร์จสายเคเบิลคุณภาพสูงจากประเทศเยอรมันวันนี้ Aukey เขาได้ทำการออกสายชาร์จเป็นสาย USB สเปคสูงออกรุ่นใหม่มาบางคนอาจจะไม่เข้าใจบางคนบอกว่าทำไมเราต้องมีสายชาร์จสเปคสูงๆสายชาร์จสเปคสูงๆก็จะมีราคาสูงตามทำไมเราต้องเสียเงินเยอะๆเพื่อซื้อสายชาร์จมาซึ่งมันใช้ได้เหมือนกันถ้าคุณมีอุปกรณ์แบบทั่วๆไปชาร์จหูฟังชาร์จมือถือแบบไม่ได้ fast charge อะไรคุณจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจำเป็นแต่คุณลองนึกถึงวันข้างหน้าวันข้างหน้าคุณอาจจะมีมือถือที่สามารถชาร์จเร็วในปริมาณวัตต์ที่สูงขึ้นคุณอาจจะมีแล็ปท็อปที่ชาร์จด้วย USB-C ได้แล้วคุณเอาสายเส้นเดิมมาเสียบได้ไหมไม่ชาร์จเพราะสายคุณไปไม่ถึงหลังจากนั้นคุณอาจจะมีหัวชาร์จแบบแกนเลี่ยมซึ่งมันอาจจะมีกำลังไฟชาร์จสูงขึ้นในอนาคตถ้าคุณมีสายเส้นหนึ่งที่มันรองรับทุกอย่างไว้ในอนาคตให้คุณใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันข้างหน้าคุณว่าสมควรมีไหมราคาอาจจะสูงสักนิดนึงพันกว่าบาทแต่ผมเชื่อว่าทุกคนควรมีอย่างน้อยหนึ่งเส้นถึงเวลาจะใช้มีให้ใช้นี่ครับ Aukey Hyper Link CC 240เป็นสายชาร์จ C2C เผื่ออนาคตไว้เลยชาร์จมือถือโน้ตบุ๊กหรือหัวอะแดปเตอร์ชาร์จรุ่นใหม่ๆที่คุณจะมีในอนาคตรองรับได้ถึง240 วัตต์บางคนบอกไม่ค่อยได้ใช้ Data ไม่จำเป็นมั้งถึงเวลาคุณต้องเสียบสายเพื่อโอน Data ช้าขึ้นมาคุณก็หงุดหงิดใจอีกสายเส้นนี้ครับรองรับการโอนถ่าย Data 40 กิกะบิต per sec เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์หรือเร็วกว่าสื่อบันทึกข้อมูลที่คุณมีอีกรองรับไว้ในอนาคตเลยหรือแม้กระทั่งการต่อจอบางคนแบบโอ้โน้ตบุ๊กจอเล็กเหลือเกินอยากจะต่อจอใหญ่ๆต่อไปปุ๊บสายไม่รองรับเป็นไงล่ะมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะนี่ครับตัวนี้ต่อจอ 8K 1 จอได้หรือจะต่อเป็น 4K 2 จอก็ได้สเปคขนาดนี้แหละนี่คือสิ่งที่คุณควรจะมีรีวิวให้ดูครับเดี๋ยวบอกชื่อรุ่นอีกทีหนึ่ง Aukey Hyper Link CC 240 Aukey Hyper Link CC 240 วัตต์นะครับ เป็นสายชาร์จเร็วมาตรฐาน USB 4 Gen 2 นะครับ ที่ได้รับการรับรองโดยหน่วยงานที่ชื่อว่า USB-IF เป็นหน่วยงานที่กำหนดมาตรฐานของสาย USB ขึ้นมานะครับ สายเส้นนี้ถ้าหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วรู้สึกสนใจ บางทีคุณไป search คุณอาจจะพิมพ์แค่ว่าคำว่า Hyperlink เนื่องจากคำคำนี้มันมีการใช้เยอะ SEO อาจจะโดนแย่งไป ผมจะบอกโค้ดของตัว Product เขาด้วย ถ้าคุณหาคำว่า Hyperlink ไม่เจอ คุณต้องพิมพ์โค้ด Product เขาครับ นั่นก็คือ CBTCC 241อันนี้เจอแน่นอนเผื่อใครดูปุ๊บเออว่ะแบบที่พี่หลามพูดเลย เราต้องมีสายดีๆหนึ่งเส้นไปซื้อเลย นี่เรียกว่าป้ายยากันแบบเผาขน <laughs> เรามาดูสเปคหรือว่ารายละเอียดของสายเส้นนี้นะครับ ถ้าเราดูที่ตัวสายนี่คือสายที่ใช้วัสดุหุ้มสายเป็นแบบ TPE ครับ Thermoplastic Elastomer เป็นวัสดุที่ให้ความแข็งแรงยืดหยุ่นแล้วก็ทนทานสูง โดยเขาออกแบบตัวสายนี้นะครับให้มีลักษณะเป็นแบบ coaxial สาย coaxial เนี่ยเขาจะมี shield ป้องกันเป็นฉนวนป้องกันสัญญาณรบกวนอยู่ด้านในตัวฉนวนยืดหยุ่นหรือเปลือกภายนอกอีกชั้นหนึ่งทำให้ตัวสายเนี่ยนอกจากความแข็งแรงแล้ว ยังป้องกันเรื่องของสัญญาณรบกวนทางไฟฟ้าได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ตัวสายจะมีความยาว 0.8 เมตร หรือประมาณ 80 เซน แล้วที่ขั้วสายเนี่ยเขาจะมีตัวอักษรระบุไว้เลยเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน ถ้าคุณเจอหน้าจอหรืออุปกรณ์ที่เป็นต้องการสเปคสูงๆ คุณดูแค่ขั้วสายที่ไปเสียบก็จะเห็นเลยนะครับว่า Data 40 Gigabit per sec หรือว่าชาร์จไฟ 240 วัตต์ ก็ทำให้ในระหว่างการใช้งานเนี่ยหยิบสายมาเสียบเนี่ยคุณก็เห็นได้ง่ายขึ้น สายเส้นนี้นะครับมีคุณสมบัติด้วยกัน 3 ประการก็คือ 1. Ultra Fast Data Transfer ถ่ายโอนข้อมูลด้วยความเร็วสูงนะครับ สเปคของเขาสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้สูงถึง 40 Gigabit per sec ทุกวันนี้นะครับ เทคโนโลยีในการถ่ายโอนข้อมูลในระดับ top ๆก็คือ Thunderbolt 4 Thunderbolt 4 ก็รองรับ 40 Gigabit per sec USB รุ่นใหม่ๆ ถ้าคุณเปลี่ยนโน้ตบุ๊กหรือคุณเปลี่ยนเครื่อง PC แล้วมี USB ใหม่ๆ มานะครับ เพิ่มขึ้นมา สเปคสูงสุดที่ทำได้ในปัจจุบันก็คือ 40 Gigabit เพราะฉะนั้นสายเส้นนี้จะรองรับอัตราการถ่ายโอนข้อมูลเร็วที่สุดณปัจจุบันนี้แล้วนี่นะครับแต่คนส่วนใหญ่อ่ะคุณจะไม่ค่อยได้ใช้มีเดียที่มันแบบเป็นสเปคขีดสุดขนาดนี้น้อยคนที่จะใช้ บางคนยังใช้ Thunderbolt 3 บางคนยังใช้ Hard Disk External หรือ SSD ตัวที่ support ความเร็วน้อยกว่านี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นสายเส้นนี้คือใช้งานได้ยาวๆ คุณรองรับอนาคตแน่นอนและอีกนานกว่าคุณจะได้ถ่ายโอนที่ 40 Gigabit per sec เต็มข้อ แต่ตัวนี้รองรับไว้แล้ว ถามว่า 40 Gigabit per sec เร็วแค่ไหน เร็วกว่า USB 3 ครับ USB 3 นี่ได้ 5 Gigabit เอง เร็วกว่า 8 เท่า หัวข้อที่ 2 High Power Charging สาย Aukey รุ่น Hyper Link CC 240 วัตต์นี้นะครับโอ้โหชื่อรุ่นเขาก็บอกอยู่แล้วว่ารองรับการชาร์จไฟสูงถึง 240 วัตต์ซึ่งสายเส้นนี้เส้นเดียวมันจะสามารถรองรับอุปกรณ์ที่คุณมีอยู่ทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่คุณจะซื้อมาใช้ในวันข้างหน้านี่ครับนี่คือการซื้อเผื่ออนาคตเลย ทุกวันนี้บางคนหยิบสาย C to C มาจะชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จ MacBook Air เสียบเข้าไปปุ๊บไม่ชาร์จเพราะสายคุณส่วนใหญ่จะรองรับไม่ถึง 65 วัตต์บางคนไปซื้อหัวชาร์จมาเป็นแกนเลี่ยมโอ้โหรุ่นใหม่ๆเลยชาร์จได้ระดับ100วัตต์ระดับ100กว่าวัตต์เสียบเข้าไปปุ๊บชาร์จไม่เต็มชาร์จไม่เร็วเพราะว่าสายคุณไม่รองรับเพราะฉะนั้นคุณถึงต้องมีสายดีๆอย่างนี้ไว้1เส้นตัวนี้รองรับถึง240 วัตต์จะชาร์จอะไรล่ะชาร์จโดรนชาร์จโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นชาร์จโน้ตบุ๊ก MacBook สบายครับกำลังไฟเหลือเฟือแล้วตัวสายเนี่ยมันก็จะใช้งานทนทานเพราะว่าอุณหภูมิมันจะไม่สูง ถ้าจะใช้คู่กันกับผลิตภัณฑ์ Aukey นะครับก็แนะนำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์ Aukey B Series อย่างรุ่น PAB 70 ตัวนี้เป็นหัวชาร์จแบบแกนเลี่ยมถึง140 วัตต์เลยนะครับใช้คู่กันจะดีมากๆเรื่องที่ 3 Maximum Video Output เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้สาย C2C เพื่อชาร์จไฟหรือเพื่อถ่ายโอนข้อมูลอย่างเดียวนะครับเราใช้ต่อจอด้วยนี่กับความเป็น Display Port ของเขานะครับถ้าเราอยากจะต่อจอเป็นจอใหญ่ๆเป็นจอที่มีความละเอียดสูงๆตัวสายต้องมีคุณสมบัติและมีสเปคในการทำ video output ที่ดีพอด้วยสาย Aukey รุ่น Hyper Link CC 240 วัตต์ตัวนี้นะครับรองรับการต่อจอที่ความละเอียด 4K 60 Hz ต่อได้2จอแล้วความละเอียดสูงสุดที่เขารองรับก็คือ1จอ 8K 60 Hz มาแบบบรรเจิดกันเลยอะสายเส้นนี้เส้นเดียว Display Port ออกไปปุ๊บได้ภาพขึ้นจอแบบสวยๆเลย ถ้าใครฟังผมแล้วรู้สึกคล้อยตามนะครับอย่างที่พี่หลามว่ามันก็ถูกนะเราควรจะมีสาย USB แบบสเปคสูงๆไว้สักหนึ่งเส้นเพื่อรองรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะโดนผมป้ายยาเดี๋ยวผมจะบอกราคาและบอกช่องทางการซื้อนะครับ Aukey Hyper Link CC 240 วัตต์นะครับราคาของเขาคือ 1,590 บาทรับประกัน2ปีเต็มจาก Aukey นะครับ ที่บอกไปราคาเต็มนะครับแต่ช่วงนี้เขากำลังมีเทศกาลลดราคา3เดือน3นะครับลองเข้าไปเช็คดูในช็อปนะครับคุณอาจจะได้ส่วนลดในราคาที่ถูกกว่านี้หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์นะครับใน Shopee เป็น Aukey Official Store และใน Lazada Mall ก็จะเป็นช็อป Aukey หรือจะหาซื้อตามร้านตัวแทนจำหน่ายที่มีอยู่ทั่วประเทศก็ได้ อย่าลืมนะครับคุณควรจะมีสาย USB สเปคสูงๆติดตัวไว้อย่างน้อย1เส้น